สำหรับใครที่ยังชั่งใจว่าเกมนี้ดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับใครที่ด่าเกมนะผมขอประนาม <laughs> ใครที่ด่าเกมผมขอประนามว่าคุณนั้นอาจจะเปิดใจไม่มากพอแน่ เอาละครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ผมเนี่ยจะมาบอกข้อดีทั้งหมดในการเล่นเกมส้นตีนนี่นะครับว่ามันเนี่ย ดีแค่ไหนมีอะไรดีบ้างผมบอกเลย ว่าทุกคนต้องอึ้งนะฮะ เอาไปอย่างแรกเลยคือความสนุกของเกม ความสนุกของเกมนะครับมันมีหลายอย่าง ปากเป็นอะไรเนี่ยหลายๆอย่างที่เรานั้น แหมบอกเลยว่าไม่เคยประสบพบเจอนะครับแล้วก็แนวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่ด้วยความที่ว่าเกมเนี่ยมันใหม่แล้วประสบการณ์หลากหลายนะครับมันทำให้ทุกๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ชินคนเล่นๆน้อยนะประมาณ 2-3 หมื่นคนตอนนี้อยู่กี่คนวะ 4-5 หมื่นมั้งประมาณ 4-5 หมื่นคนนี่ก็เยอะเหมือนกันเยอะนะครับ เป็นเกมแนวใหม่ที่ถูกใจคนกลุ่มนี้อ่ะนะแล้วหลังจากที่ผมเนี่ยเล่นมาด้วยได้สักพักหนึ่งเลยนะครับจนตอนนี้เวล26แล้วผมก็เข้าเล่นบ้างเลิกบ้างเล่นบ้างเลิกบ้างนะครับไปเล่นเกมอื่นบ้างผมบอกเลยว่าพลาดแล้วคุณพลาดแล้วนะครับว่าเกมเนี่ยความสนุกของมันแค่เพิ่งเริ่มเท่านั้นอย่างที่บอกไปครับต้นเกมเนี่ย อาจจะยากแต่ผมบอกเลยว่า มือใหม่นะครับ มือใหม่ได้ประสบการณ์เยอะแน่นอนได้ประสบการณ์ที่เยอะกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าออกไปเนี่ย ยังไม่ทันจะออกไปจากเกาะแรกเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไปแป๊บนึงปึ้ง เจอปักเป้านะฮะคุณก็จะรบพวกออกซิเจนเนี่ยมันช่วยทำให้คุณฝึก ช่วยทำให้คุณฝึกความอดทนนะฮะฝึกความอดทนและเงินเนี่ยเสียแค่ 25% ช่วงต้นเกมเนี่ยเงินน้อยไม่ต้องไปกลัวนะฮะ เนี่ยแค่เข้าไปใกล้พวกนี้นิดหน่อยก็โดนปักเป้าอย่างเงี้ยอ่ะไอ้อย่าไปสนใจครับแล้วก็กลับเข้าบ้านนะกลับเข้าบ้านได้นะใครกลับไม่ทันก็ตายนะครับแค่นั้นเองนะและที่อื่นนะครับ
เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อม เครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียวันแค่ละ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอ้เกมอะไรเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลยทำไงให้มันเก่งดีล่ะนี่ ว่าไงหนุ่มพี่เวล100แล้วเหรอพี่เล่นกี่วันแล้วครับพี่ผมเพิ่งมาเล่นผมไม่รู้เลยพี่เหรอเพิ่งเล่นอะฮะพี่เพิ่งเล่นได้ยังไงอ่ะเวลเป็น100แล้วนะอ๋อนั่นก็เพราะว่าพี่ใช้พลังวิเศษยังไงล่ะพี่โปเหรอครับไม่ใช่หรอกหนุ่มแต่พี่น่ะใช้ BewPaKorn Shop ยังไงล่ะเติม Robux ถูกกว่าเติมเองแต่พี่ผมไม่มีตังค์ผมไม่อยากเติมอะครับพูดมากไอ้น้องเอาไป ถูกขนาดนี้ยังไม่ซื้อได้ไงร้าน BewPaKorn Robux แท้เติมถูกกว่าเติมเองเกมอื่นๆอีกมากมายมีให้เลือกสรรลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เกาะ2เกาะ3มาบอกเลยว่ามีน้อยกว่านี้เยอะมีน้อยกว่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดินมาอีกหน่อยเจอปลาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปลาสิงโตนะครับปลา lionfish เนี่ยปลามาอีกหน่อยก็เจอนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะเจอเนี่ยเห็นไหมโอ้ไปบนนู้นหน่อยก็จะเจอปลาปิรินยานะครับปลาปิรินยาก็กัดนะกัดแรงด้วยนะเนี่ยไอ้พวกปลาเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้โหเต็มเลยเกาะแรกครับนี่คือเกาะแรกนะไม่ต้องห่วงทุกคนได้ประสบการณ์เยอะแน่นอนครับ โอ้ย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 นี่กูเหลืออันสุดท้ายเนี่ยมึงจะเอาให้กูตายเลยไงวะโอ้โห นี่แค่เกาะแรกนะครับดูขนาดเกาะแรกยังมีอะไรให้น่าตื่นเต้นตั้งขนาดนี้โอ้โหบอกเลย ทุกคนจะไม่ผิดหวังครับทุกคนจะไม่ผิดหวังและถ้าทุกคนเนี่ยอยู่เกาะแรกใช่ปะแม่งใช้ tube ไปเลยนะ tube นี้นะดีสุดก็น่าจะ tube อันนี้110ออกซิเจนนะ ประมาณ 2,000 เฮ้ยแล้วน้ำหนักกูเกินด้วยแป๊บนึงขายก่อน ผมของในตัวเยอะเกินเยอะไปนิดนึง ขายก่อนเลยเอาไป อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ ไปยังไงก็รอด รอดแน่นอนถ้าใช้ถังออกซิเจนเพิ่มนะสมมติว่าเดินเดินอยู่แม่งกำลังยิงอยู่อ้ออ้ออ้อโดน tube โดน tube โอ้ยโดน tube อะไรอาจจะยังไม่เป็นไรครับเราก็ไปเจอนู่นต่ออุ้ยอุ้ยปลา lionfish lionfish ปลาโอ้ยโอ้ยโดนกัดโอ้ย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 เห็นไหมยังไม่เป็นไรเห็นไหม damage น้อยนะ damage น้อยเนี่ยแล้วก็กลับ แค่นี้เองเฮ้ยผมลืมว่าผมใส่ artifact นี่หว่าเอาลบเอา artifact เอาให้หมด artifact เอาให้หมด มันจะเป็นอีกแบบนึงอ่ะเนี่ยก็คือแบบต้นเกมทุกคนก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะ โอ้ออกซิเจนใกล้หมด เราต้องรีบกลับแล้ว ต้องรีบกลับแล้ว โอ้ยอยากจับปลาโอ้ยโอ้ยโดน ทุกคนจะเป็นอย่างนี้บ่อยหน่อยแต่มันคือประสบการณ์นะมันคือประสบการณ์ทำให้ทุกคนนั้นชินกับเกมนี้ไวขึ้น <laughs> ชินกับเกมนี้ไวขึ้น นะเดี๋ยวผมกลับใส่เหมือนเดิมก่อนเมื่อกี้ใส่อะไรบ้างวะเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผมใส่อันนี้ไปอ่ะแล้วก็ damage อีกอันนึงมันจะเป็นขี้มั้ง นี่ใส่ขี้เข้าไป เนี่ยครบละ3 อัน เฮ้ย ใส่ tube กัน tube ล่าสุดโอ้โห แม่ และทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะครับอย่าเพิ่งท้อใครที่ท้อนะครับบอกเลยว่าเลิกเล่นแล้วแต่เลิกเล่นแล้วแต่เลยแล้วแต่อย่าเลิกเล่นก็แล้วแต่ครับเกมนี้ไม่เหมาะกับคุณเนี่ยใครที่จิตใจอ่อนไหวนะครับ เกมนี้ไม่เหมาะกับคุณเกมนี้เหมาะสำหรับคนที่สายฟาร์มหนักๆนะ และเกมเนี่ยจะมีระบบสุ่มเผ่าให้ทุกคนนั้นได้เลือกใช้เลือกสรรในการ ฟาร์มเดี๋ยวพวกนี้ก็จะมีพวกค่าพลังต่างๆเพิ่มออกซิเจน 10% 5% ซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้ระดับLegendary หรือว่า Mythic เลยสักครั้งนะครับหลังจากสุ่มมา 450 ทุกครั้งแบบผมสุ่ม lucky ตลอดก็ไม่ออกนะครับเกมนี้ก็ไม่ได้เกลือมากนะ ผมอาจจะสุ่มไม่มากพอเฉยๆ อาจจะยังสุ่มไม่มากพอนะครับที่สำคัญเกมนี้มีอีเวนต์ ให้ทำนะครับมีอีเวนต์อย่างอีเวนต์ของตอนนี้คืออีเวนต์วาเลนไทน์ซึ่ง มาแล้วนะครับมันมาอยู่ตรงนี้เลยมันก็จะขึ้นแบบเกาะตามนี้เลยอยู่ใกล้เกาะแรกด้วยใกล้เกาะแรกด้วยนะครับผมบอกเลยมือใหม่สบายบือสะดือโบนะฮะ นี่เลยเห็นไหม เนี่ยรับ quest เนี่ยส่งของแต่พอทำได้สัก2รอบนะครับคุณก็ต้องรอประมาณ24ชั่วโมงในการทำใหม่นะ ก็ต้องรอมา24 ชั่วโมงในการทำใหม่นะครับ แค่นั้นเอง และ quest เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ ไม่ได้ยากเลย ผมเปิดให้ดูเลย นี่ quest ไม่ได้ยาก quest ไม่ได้ทำอะไรนะ นี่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 เห็นไหม ให้ผมหาสถานะคิวปิด 17 ตัว lonely 6 ตัว แล้วก็ crack heart นะครับเป็นสมบัติหัวใจเนี่ยผมยังไม่เคยได้สักครั้งนะตั้งแต่เล่นมา คิดดู มันไม่ออกให้ผม สักครั้งผมอาจจะดวงไม่ดีเองก็ได้ครับ คนอื่นดวงดีครับคนอื่นดวงดี อาจจะยังผมอาจจะเป็นที่เป็นผมเองครับ ผมนั้นอาจจะมีความอดทนไม่มากพอแล้วในการฟาร์ม ขนาดฟาร์มคิวปิดไปเป็น100ตัวนะครับ ยังไม่ออกสักอันนะ แหมใครที่รู้ตรงจุดนี้นะครับ ผมผิดพลาดตรงไหน สามารถติชมได้นะครับ ต่อไปนะครับเกมนี้ภาพสวยมากๆเกมนี้ภาพโคตรสวยนะครับ ดูความคมชัดของมันนะครับมีดูภาพสวยนี่ไม่เกี่ยงอันนี้ชมจริงๆนี่ชมจริงๆ ภาพมันสวยมากนะเพราะว่าผู้พัฒนาที่มาทำกราฟิกเป็นของ The Forge ซึ่งรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า The Forge เนี่ยมันภาพสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เกมนี้มี artifact คอยช่วยเหลือทุกคนอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวคอยช่วยเหลือทุกคนอยู่ โดยการที่ทุกคนจะได้ artifact มาต้องไปหาคุณย่าแม่มดตรงนู้นนะใส่ไอ้สมบัติเข้าไป ผมจะเรียกว่าสมบัติแล้วกัน เนี่ยใส่สมบัติให้มันเข้าไปนะครับ ทุกคนก็แค่อาจจะต้องเสียตังค์ในการให้มันนิดหน่อยนะครับ อาจจะชิ้นละ750แล้วก็เสียเวลาเปิดอีกสักชิ้นละ5นาทีอย่างเงี้ยนะไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็ให้ได้ มันก็ให้ได้ ไม่นานมาก แต่ถ้าใส่สัก100อันเนี่ยก็อาจจะรอหน่อยนะครับ อาจจะข้ามวันข้ามคืน แต่เกมเนี่ยมันคิดมาอยู่แล้วให้ทุกคนได้เล่นนานๆไง ทุกคนจะได้รอนานๆ on เกมนานๆนะครับ มือใหม่ได้เรียนรู้เยอะแน่นอนเพราะรอบก่อนเนี่ยเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนะครับกว่าจะไปเกาะ2ได้ก็ต้องใช้ทูบดีๆหน่อย แล้วก็ต้องมีถังออกซิเจนด้วย ไม่งั้นไปไม่ถึงแน่นะมึง <laughs> ไม่งั้นไปไม่ถึงแน่นะ เกมมันก็สนุกของมัน ไม่มีคนเบื่อ ไม่มีความน่าเบื่อเลย สักนิดเดียวนะครับ ไม่มีความน่าเบื่อเลย นี่ไปเปิด library นะครับว่าตกตัวเองเนี่ยจับปลาอะไรได้บ้างนะครับ แล้วเหลือปลากี่ชนิดนะ ผมจะเหลือประมาณ 1 2 3 4 5 6 ตัว 6 ชนิด แค่นั้นที่เหลือได้จับมาหมดแล้วนะครับ และทุกคนเนี่ยปลดล็อกเนี่ยมันจะได้พวก star เอามาสุ่มได้นะครับ เนี่ยกลับมาสุ่ม นะเกมดีจะตายใครด่าเกมเดี๋ยว ผมจะสอยดากให้ อย่ามาทำอย่างนี้นะ แล้วทั้งหมดนี้ผม ก็ชมจริงๆครับ อาจจะวงเล็บประชดนิดหน่อย <laughs> กูประชดทั้งคลิปเลยมั้งเนี่ย <laughs> นะครับทุกคน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าความรู้สึกของผมจริงๆเป็นยังไงใต้คอมเมนต์ ฝากกดด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับ ส่วนผม NoobStar ขอลาไปก่อน คลิปนี้ไว้เจอกัน